บังแจ็คเปิดหลักฐานใหม่คลิปเสียงปริศนา ขับเรือวนจนผู้ใหญ่รอนาน คาดปมเหตุแตงโมนิดาพลัดตกเรือเสียชีวิต จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวมากความสามารถ แตงโมภัทรธิดา เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลายๆคนก็ได้ออกมาตั้งข้อสงสัยกันมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวจะค่อนข้างไม่ชอบมาพากล และก่อนหน้านี้แจ็คราชาไฮเดอร์ หรือบังแจ็คเพิ่งจะเปิดหลักฐานบทสนทนาและข้อมูลการโทรศัพท์ รวมถึงสลิปที่โอนเงินไปให้กระติกจำนวน สามแสน บาทเพื่อช่วยเหลือค่าทนาย และล่าสุดบังแจ็คก็ได้เปิดคลิปเสียงปริศนาอีกครั้งลงใน Instagram Story ส่วนตัว ซึ่งเป็นเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาว่า จะขึ้นไปฟ้องตำรวจเลย นี่ก็วนอยู่นั่นแหละ วนจนผู้ใหญ่คนนั้นเร่งมาแล้วว่าจะเอายังไง เขารอนานแล้ว